ครับก็กลับเข้ามานะครับ
อ่าเบรกที่สอง
ก็
วันนี้ก็เราจะพาคุณผู้ชมไปนู่นเลย
อุบลราชธานี
ครับ อุบล อุบลเนี่ยเกจิชื่อดังเลยถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยนามมามีหลายมากมายหลายท่านมากครับ
เยอะเยอะเยอะรูปแรกก็หลวงปู่รอด
ครับ
วัดทุ่งศรีเมืองหรือ
อันนี้เป็นเกจิคณาจารย์รุ่นเก่า
หรือพระครูวิโรจน์รัตโนบล
ครับ
นะครับแม้แต่อาจารย์มั่นเองก็ยังศรัทธาเคารพนะครับ
อืมครับ
และยังมีอีกเยอะหลายองค์นะครับ หลวงพ่อหนูชีทวน
อืม
หลวงพ่อดีหลวงพ่อโอเยอะนะ
ครับผม
หลายองค์มากหลายองค์นะครับแต่ที่จะอดกล่าวถึงไม่ได้เลยก็คือ
เหมือน
อุปชาชานะครับ
อืม
วัดหนองป่าพง
ครับ
นะครับ หลวงพ่อชาวัดหนองป่าพงเนี่ยท่านเกิดในปีพุทธศักราช
หลวงพ่อชา
สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับถ้าอยู่ถึงตอนนี้ก็เก้าสิบแปดปี
ครับ ถ้าอยู่ถึงตอนนี้นะอ๋อ
อ่าเก้าสิบแปดปี
ครับ
นะครับ
นี่เป็นพระ
ก็บวชเนรตั้งแต่เด็กๆนะอ่า
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ
คือท่านมีใจใฝ่ธรรมะบวชเนร
อืม
บวชเนรก็สึกออกมาพออายุเขาบวชแล้วกลับไปบวชบวชที่นี้ไม่สึกเลย
อ๋อ อันนี้เป็นธรรมยุทธ์เนาะ
ใช่ใช่สายธรรมยุทธ์นะครับ
ครับ
ก็อยู่บวชเรียนอยู่ไปหลายวัด
อืม
โยกตรงนู้นโยกตรงนี้ไปอยู่นั่นอยู่นี่อยู่วัดกอนอกอยู่เยอะแยะหลายวัดนะครับจนกระทั่งสุดท้ายมาอยู่วัดหนองป่าพง
ครับผม
ก็เป็นที่รักและเคารพของบรรดาศิษยานุศิษย์ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
อืม ครับ อืม
ฝรั่งมังค่าก็มาบวชเรียนนะครับที่วัดหนองป่าพง
โอ้โห
นะครับ
ครับ ก็ถือว่าท่านเป็นเกจิสายอีสานที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่
อ่าเรียกว่าเป็นพระอรหันต์หรือพระสุปฏิปันโนก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับเพราะเป็นพระซึ่งสำเร็จแล้ว
ครับ
ส่วนเหรียญที่มีชื่อเสียงวัตถุมงคลของท่านทำเยอะไหมอาจารย์
ก็จริงๆก็มีหลายรูปแบบนะจะเป็นเนื้อผงว่านหลังใบไม้อะไรเนี่ยแต่ที่โด่งดังจริงๆเท่าที่รู้ว่าคือ
อืม
เหรียญเนี่ย
ครับ
เหรียญแม่ชีทำให้หรือยังไงหรือว่าแจกในงานศพแม่ชีลองดูที่ข้างหลัง
อืม
นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะใช่ไหม
เดี๋ยวนะครับ ครับ
จะมีทองคำเงินทองแดง
อ่า
นวะไม่รู้มีหรอผมไม่เคยเจอนะ
ครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงิน
เงินเงินเงินอ่า
ครับ แหมรูปแบบก็สวยสดงดงามเหลือเกิน
ด้านหน้าก็จะเป็นพระรูปรูปท่านครึ่งองค์
ครับ
นะครับ
ด้านหลังก็ รู้สึกจะเป็นแม่ชีแม่ชีอะไรนะ
งานงานศพแม่ชีหรือว่าแม่ชีเป็นคนสร้างลองอ่านดู
แม่ชีพิมพ์ใช่ไหม
อ่าเป็นคนสร้างเหรอ
อ่าใช่ครับงานศพที่ระลึกในงานปานกิจ
อืม
โยมแม่ชีพิมพ์ช่วงโชติ
อ๋อ
ฮะวัดหนองป่าพงอุบลราชธานี
อืมอืม
คณะศิษย์สร้างถวาย
อืมอืมนี่เป็นเป็นโยมแม่หรือเปล่า
เรียน
นามสกุลท่านนะเท่าที่รู้ๆเนี่ย
อืม ครับผม
ช่วงโชติเนี่ย
อ่า
จะเป็นงานงานศพโยมแม่หรือเปล่านะครับ
น่าจะเป็นโยมแม่หรือเปล่า ครับ ว่าโยมแม่ท่านก็อาจจะบวชเป็นแม่ชี
อ่า
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย
ครับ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 
นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัว นะ จุดสังเกตและจุดพิจารณา มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ไอ้ผมเองไม่ไม่ค่อยสันทัดเรื่องความตำหนิอะไรนะคือผมดูเนี่ยดูความคมเหรียญยันชาเนี่ยคมพื้นมีเสี้ยนมีขนแมวเลย
ครับ อืม อ่าครับ
นะครับมันมีตำหนิอะไรแปลกปลอมไหมอาจารย์ลองช่วยดูหน่อย
อ่าคุณผู้ชมให้สังเกตอย่างนี้
อืม
อย่างเหรียญหลวงพ่อชาเนี่ย เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือผด
ผดใช่ไหม
อ่าจะมีผดคมๆไล่ตั้งแต่ใบหน้าไล่ตั้งแต่พื้นเหรียญตั้งแต่คำว่าเมตตาเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นผดคมๆ
อืม
นะ เนี่ยแล้วตัวหนังสือเนี่ย ก็จะเป็นแท่งแล้วก็จะมีตัวหนังสือซ้อนกันหลายๆตัวเหมือนตัวมอม้าอย่างเงี้ย
ครับ
เมตตา มุทิตาเมตตากรุณาอุเบกขาเนี่ยก็จะมีตัวหนังสือซ้อนกันอ่ะซ้อนมาหลายๆตัวเลยมองดูเผินๆคล้ายๆเหรียญพวกเจริญพรหรืออาจารย์นำอะไรอย่างเงี้ยอ่าเอกลักษณ์เขาจะมีอยู่อ่าผมว่าน่าจะเป็นโรงงานเดียวกันด้วยซ้ำไปนะ
อ่าอ่าอ่าครับ อืม
อ่า
เมื่อกี้ว่าด้านหลังนี่งานศพแม่ชีแล้วพินหรือพิมพ์
พิมพ์ครับ
อ่าใช่แม่
อ๋อเป็นโยมแม่นะครับ
โยมแม่ ครับครับโยมแม่โยมแม่ของท่านอาจารย์
ครับ
มารดาชื่อพิมพ์นะครับ
อืม
บิดาชื่อนายมา
ครับ
อ่าก็งานศพของแม่เลยออกเหรียญรุ่นแรกนะครับเมตตากรุณา
อืม
อ่า
มุทิตาอุเบก
มุทิตาอุเบกขานะครับ
ครับ นะส่วน
ก็อันนี้บ่งบอกถึงเหรียญประพฤติปฏิบัติอยู่แล้วเป็นเหรียญที่ ให้ใช้หลักปฏิบัติ
ใช่ครับเหรียญนี้ส่วนใหญ่เนี่ย ตำหนิเนี่ยเก๊มันจะไม่ใกล้เคียงเพราะเก๊เก๊มันจะไม่คม
แล้วรอยตัดรู้สึกว่าตรงตรงข้างล่างช่วงก้นมันจะเป็นอะไรนะ
มีเดือย
อ่ามีเดือย
อ่าเดี๋ยวนะบริเวณฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อืม
ดูจากรูปดูจากรูปน่าจะเป็นบริเวณนี้
ใช่ ทองแดงก็ใกล้ๆหมื่นไม่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับนี่นี่นี่
ถ้าเงินนี่ก็หลายหมื่นเลยมั้ง
ใช่ครับอาจารย์นี่คำว่าคณะศิษย์สร้างถวายเนี่ยตรงงองูพอดีเลย
อืม อ่า
อ่าเนี่ยตัวตัดบริเวณเนี่ยก็จะมีเดือยเนี่ย
อ่า มีเดือยขึ้นมา
ใช่แล้วด้านหลังเนี่ยจุดชี้เป็นชี้ตายเลยก็ว่าได้เนี่ยตรงนี้ก็อ่า
อ่าเดือยเดือยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มีคีบปลิ้นอยู่ตรงนี้เนื้อเกินบริเวณเนี่ยก็จะเป็นเนื้อนูนมาใช่แต่ถ้าดูขอบข้างเนี่ยก็จะเป็นเส้นนูนมา
อ่า เกมันจะไม่ติดอ่ะ
อันนี้เขาเรียกตัวตัดมีเดือย ก็ถือว่า เป็นจุดจ่ายเงินเลยก็ว่าได้
ครับ
ครับ ด้านหลังก็เขียนไว้เหรียญรุ่นแรก
อ่ายี่ห้ากุมภาสองห้าหนึ่งแปด
ยี่สิบห้ายี่สิบห้ากุมภาครับจริงๆเป็นเหรียญที่ปั๊มแล้วคมมากครับ
คมคมครับคม
ฮะ
เหรียญเงินนี่เป็นประกายเลย
บางคนที่เขามีความชำนาญเนี่ย
อืม
เหมือนอย่างอาจารย์เนี่ยบางคนเขาก็ถามบอกว่าอาจารย์ถ้าเป็นเหรียญปั๊มแบบนี้เนี่ยหลักการพิจารณาอาจารย์พิจารณาจากไหนหลายท่านงง นะ
อืม
เนี่ย ผมกับอาจารย์ลักษณ์จะมาดูบริเวณนี้ครับเนี่ยเห็นไหม คุณผู้ชมเห็นลูกศรไหม
อืม
ลูกศรที่เมาส์เนี่ย
ตัวหนังสือไหลอืม
เนี่ยตัวหนังสือมันจะไหลอย่างเงี้ยอันนี้เป็นหลักการพิจารณาง่ายๆใช่
เวลาปั๊มแล้วมันกระพือออกมาปึ๊ดออกไปอ่ามันจะไหลๆอ่ะ
อันเนี้ย
เกมจะไม่ไหลอ่ะ
อืมเก๊มันจะไม่ค่อยไหลอย่างเงี้ยคนที่มีความชำนาญเหมือนอาจารย์ลักษณ์เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ จะดูตรงนี้เป็นหลักในการดูรูปภาพประกอบที่สามารถยืนยันกับคุณว่าเออองค์นี้แท้นะ
ครับ
มาองค์นี้แท้เอ่อเอามาดูหน่อยอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยอ่ะบางคนเขาอาจจะงงอาจารย์ยังไม่เห็นตัวจริงเลย แต่สามารถฟันธงได้มันมี
คือพวกนี้มันมันหลักธรรมชาติของมันว่า
อือฮึ
ถ้าเป็นเหรียญปั๊มจะเป็นสไตล์นี้
น่าจะเป็นสไตล์นี้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นำหลวงปู่ทิม
อ่า
เนี่ยมันก็ต้องดูตรงนี้เหมือนกัน
เหรียญระดับปีหนึ่งกว่ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะปั๊มโรงงานเดียวกันแทบทั้งนั้น
ใช่ครับอ่าส่วนใหญ่มักจะปรากฏร่องรอยของการไหลการกระพือการกระพือออกด้านข้างเนี่ย
นะครับ ใช่ใช่ เงินดอนเยหอมปู่ทิมมหาไล่อะไรพวกเนี้ย
อืม พ่อคูณเนี่ยก็มี
อ่าอ่าเหมือนกัน
นะครับหลักการพิจารณาเดียวกันครับเพราะฉะนั้นแล้วหากคุณมีพระแท้
ครับ
ดูพระคุณมีต้องมีเซนส์หน่อยนึงอ่ะอ่าต้องมีเซนส์มีอะไรนิดนึงว่าเอ๊ะจะต้องดูยังไงเนาะถึงจะดูให้แท้ได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อืม
ครับ นี่ก็ผ่านไปกับหลวงปู่ชา
ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญดีที่น่าสะสม
ครับ อืม
ทองแดงก็สวยๆก็สักหมื่นหนึ่ง
ใช่ครับ
เงินนี่ผมว่าสี่ห้าหมื่นนะ
ทองคำเอ่อทองคำไม่ต้องพูดถึง
ทองคำไม่ต้องพูดถึงว่ามันทะลุหลักแสนอยู่แล้ว
น่าจะมีไม่กี่องค์ด้วยนะ
น้อยน้อยผมยังไม่เคยได้เลย
ครับเพราะส่วนใหญ่เราก็จะได้แต่เงิน
อืม คือพระพวกนี้บางทีนะครับเก็บเป็นความรู้บางครั้งหลงอยู่บนหิ้งเราได้
อืม
ก็ถือว่าช่วงปีหนึ่งกว่ามาเนี่ยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราทันทันไปกราบทันไปหา
ครับ
ทันได้รับจากมือเพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวไฟฟ้าได้
อือฮึ อืม
ไม่ใช่ว่าสมเด็จเนี่ยพระรอดเนี่ย
พ่อแม่เราไม่ทันแน่
แม่ บางทีผม บางครั้งนะครับผมกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับบางทีผมบอกว่าผมเลิกแล้วผมไม่ได้เล่นสมเด็จผมไม่ได้เล่นพระรอดอะไรเงี้ยที่ผมพูดคือประชดไปอ่ะเพราะว่ามันหายากไง
อืม อืม ใช่ครับ
เอ่ยมาแต่ละคนก็สมเด็จสมเด็จถ้ามันหาง่ายๆป่านนี้โอ้ยตายเลย
สบายเลย
ครับ หายากมาก
ไป ฮะ ก็ผ่านกันไปกับวัตถุมงคลของพระสายปฏิบัติสายอีสาน
ครับ
ครับทีนี้เนี่ย ในอุบลเนี่ยอาจารย์
ครับ
มีปู่รอดหลวงปู่ชา ยาท่านสวน
อืม
อ่าแล้วเป็นยุคใหม่ แล้วก็มีใครอีกนะ
รุ่นเก่าก็จะมีอาจารย์หนูสีทวนอะไร
ชีทวน
ชีทวนเนี่ยเนี่ย
ครับ
ก็เหรียญก็หายากยันหลังเหมือนยันหลวงพ่อเกิดงั้นน่ะ
มอ
พวกนี้เหรียญหลักหมื่นกลางๆเลยสี่ห้าหมื่นอะไรเงี้ยนะครับ
อย่างนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมอย่างอาจารย์หนูกับพ่อเกิดเนี่ยมันโรงงานเดียวกัน
ก็เป็นได้นะครับ
อืม
คือไม่รู้ใครล้อใครอาจจะเป็นว่าอาจารย์หนูไปสั่งเหรียญบังเอิญบล็อกหลวงพ่อเกิดเขาทำอยู่เขาก็ใช้หลังตัวนั้นมาปั๊มให้
เอออาจารย์ตัวนี้เอาแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้
ก็เป็นได้อ่าอ่าอ่า
อืม
คือสมัยก่อนวันและเวลากับค่าใช้จ่ายมันสูง
อ่า
เวลากระชั้นนะครับค่าใช้จ่ายแพง
อืม
ถ้าเราไปอาศัยบล็อกเขาก็ save ค่าแกะ
อืมฮึ
แล้วก็เวลาก็เร็วขึ้น มันก็เลยทำให้หลายหลายวัดและหลายหลวงพ่อซึ่งมียันตัวเดียวกัน
อืม อ๋อด้านหลังอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าเขาถือว่าตัวหน้าเป็นหลักไง ตัวหน้าหน้าชั้นเนี่ย
อ่าฮะ
ตัวหลังเป็นอะไรช่างเถอะเงี้ย
อ่า
อาจจะมองเนี่ย
อ๋อเรียกว่าเอาสะดวกไว้ก่อน
นะครับ อืม
ครับ
เยอะหลายหลวงพ่อ
นะ เอาละครับก็ผ่านไปนะครับกับเบรกนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ความรู้ มากบ้างน้อยบ้างสำหรับเบรกหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันแล้วก็จะตอบปัญหาในแฟนเพจ Facebook ของทางสุวรรณภูมิ
ครับ
ทีวีครับเพราะว่าส่งกันค้างไว้เยอะแยะมากมายเพราะว่าเมื่อวันที่สองเนี่ยเราก็เพิ่งตอบให้
อืม
นะเราก็ตอบตอบในในเพจให้ทุกๆวันหยุด
อ๋อ อืม
นักขัตฤกษ์หรืออะไรเนี่ยที่มีรายการที่อัดเทปแบบเนี้ยเราก็จะเอาข้อความและรูปภาพ
เอา ข้อความที่เขาส่งมาเยอะๆมาอ่านให้ฟัง
ใช่แล้วก็คุณผู้ชมตั้งใจรอดีๆชื่อใครคนไหนเดี๋ยวรอชมกันครับว่า
อืม ครับ
แท้ไม่แท้ยังไงครับเดี๋ยวเบรกหน้าเจอกันครับ
ครับ